ไหมครับ เอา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 กระดูกช้างไปได้ไหม ผู้ใหญ่โหนสวัสดีครับผู้ใหญ่โหนสวัสดี อ้าวถ่ายรูปกันนะครับเก็บภาพกันนะครับ เอาพรมน้ำ
อ่า
โอ้ทีมงานของ
อะไรวะ ก็ยังไม่มีฝุ่นเลยอย่ามา
พรมน้ำของเรา
ดู
สุเทพ
ถ้าจะดูเหตุผลก่อน
พรมน้ำ น้ำมาน้ำ
ผมเหนื่อย
ทันไหมอ่ะ
อืม
ไม่ต้องผมแล้ว
เออมันกำลังดีเลยยังไม่ฝุ่นเออสัก
ที่มีฝุ่นนะฮะตรงบริเวณเลยสามลูกมานะครับบริเวณแถวเนี้ยฟุ้งจ้ะ
คุมคุมนิดนึงนะคุมคุมนิดนึง
ถ้าดึงออกมาซี โอเคโอเค โอเคอ่ะมันก็จะเป็นล้อเล็กนะครับรุ่นนี้อ่ะขอรายชื่อหน่อยได้ไหม ผมเองก็ได้อ่ะหมายเลขห้าสุภกิจแสงนินเกิดใช้รถฮอนด้าจากจังหวัดระยองหมายเลขสิบสี่วชิรวิทย์รักขยันนะครับใช้รถซูซูกิจากสุพรรณบุรีหมายเลขสิบห้าพนักการบุญชาลีรถ เค ดี เอ็ม จากจังหวัดสระแก้ว น้องพนักการน้องคิ้วนี่หว่าและหมายเลขสิบหกน้องมอเตอร์ไซค์กิติพิษประวันรำรถฮัสวาน่าจากภูเก็ตหมายเลขสิบเก้าณัฐพลคำตูน้องกันยามาฮ่าจากสยามเอนดูโรสมบัติทัวร์ชลบุรีหมายเลขสี่สิบหกพรหมณัฐกรเฉลิมปิยชาติจาก ซี เอ็ม เอ็กซ์ ชัยภูมิ เอ็น ซี แท็กเตอร์อุดมชัย สองพัน บอยมอเตอร์ไซค์ ไอศครีมเนสเล่ชัยภูมิ สายรถคาวาซากินะครับหมายเลขหกสิบห้าเมลสันสมิธ จากเมสันสมิธหกห้าเลสซิ่งทีมชลบุรีสายรถฮอนด้านะครับหมายเลขเจ็ดสองเตชินฟุ้งกระจรรถธุรกิจจังหวัดระยองหมายเลขแปดสิบหกนะครับซินโจนภัสจาตูมรถฮัทคาวาน่าจากสมุทรปราการหมายเลขเก้าสิบเอ็ดนนทกรกีรติเวชวรกุลนะครับรถฮอนด้าจากชลบุรีนามสกุลคุณนะคนเนี้ย หมายเลขเก้าสิบห้าชลนันท์บัวบานศรีสุรกิจชัยนาท หมายเลขเก้าสิบสามเตชนมมีแสง เค ดี เอ็ม มีแสงคอนสตรักชั่นมอเตอร์เล็กไทยแลนด์นครสวรรค์วิริยะประกันภัย ครับ เราจะทำการแข่งขันทั้งหมดหกนาทีหกนาทีสองรอบ เสียงกระหึ่มขึ้นมาแล้วนะครับเป็นเสียงที่ทุกคนรอคอย
วันนี้ต้องบอก
คลี่สายยางเลยสุเทพคลี่คลี่คอควายลิงสกีไม่เอก คลี่คลี่ วางสายยางไว้ อ่าเอาละครับโอ้มีฟันบ้างเล็กน้อย เสียงสัญญาณครับงั้นงั้นงั้น ครับผม ออกแล้ว เสียงออกแล้วยังกระพึ่งแตกรังเลยครับ
รุ่นนี้ต้องบอกนะว่าเขี้ยวมากๆเลยนะ
บอกใครนะ
บอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่ามากันเยอะนะฮะ
เอา
เดชดมมีแสงนั้นสนามนี้เรามาดูครับว่าจะทำได้หรือเปล่า
มาแววมาแววครับสามเก้าสาม
ใครอ่ะ ดังแน่
เตโชดมซินโจ
สิโจ
แล้วก็ น้องกาย
นภัสการตัวไหม
โมโตซัง
มอเตอร์ตังมาแล้วครับแห่งแดนสต๊อกเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยไม่ได้ติด
อ่า แล้วก็ เชียร์หน่อยก็น้องกันณัฐพลคำคู แล้วก็พัฒการบุญชาลี เสร็จแล้วก็หมายเลขสี่หกผมกรเฉลิมปิยชาติตามด้วยหมายเลขห้าสุภกิจสารลินเกิดและตามมาด้วยหมายเลข เว้ยว่า
เก้าสิบเอ็ดนะครับอยู่อันดับที่ห้าเหรอ
นน
ไม่ใช่ครับขอไป หมายอันดับที่ห้านั้นหมายเลขสิบเก้านะครับหมายเลขสิบเก้าตัวที่ห้า
ยาวมาเลยครับน้องไตตั้นครับน้องไตตั้นยาวมาเลยนะครับ มีแสงคอนสตรักชั่นเป็นพนมมีแสงหมายเลขเก้าสาม
แน่นอนครับ มีแสงนะครับเป็นไปตามความคาดหมายแล้ววันนี้เรายังไม่เห็นนะครับชลนันท์บัวบานศรี
มาหรือยัง มาแล้วโอ้
จน
ย
หมายเลขเก้าห้า
ใครล้มนะใครล้ม น้องพันธการน้องคิ้ว กู้ภัยเข้าชาร์จเลยครับกู้ภัยพันธการบุญชาลี
เฮ้ย โอ้ธงเหลืองโบดครับธงเหลือง
พันธการบุญชาลีครับน้องคิว พันธการบุญชาลีแน่นอน ที่สามยังเป็นของสุภกิจแสงนินเกิดนะครับเออที่ขอโทษขออภัยตำแหน่งตัวเอง เร็วเร็ว
โจก็ร้อนแทนนะครับว่าธงเหลืองโบกค้างไว้ด้วยนะครับว่ามีเหตุนะแหมขออภัย ค้างนิดนึงนะครับ ให้ทักหน่อยนะอ่าโอเค
เอาละครับตอนนี้เตโชดมมีแสงหมายเลขเก้าสามมาตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองซินโจนะครับนภัสจาตูนตำแหน่งที่สามโชลนันท์บัวบานศรีหมายเลขเก้าห้าตำแหน่งที่สี่นะครับกลับกลายเป็นน้องกันนะครับ น้องกันสำหรับธนบุญคำชูตำแหน่งที่ห้าโมโนซังโมโนซังโอ้ยโอ้โหสุภกิจแสงนินเกิดไม่ยอมโมโนซังเสียบเอาคืนเอา
มาก่อนมาก่อนหัวใจหัวใจของเด็กแดนสตอมาหมายเลขสี่หกนะครับ
เอา เอาเอา น้องปูน้องปูใจเย็นน้องปู โอ้โหคุณแม่บอกยอมที่ไหนยอมที่ไหน โอ้โห เอาละเรามาดูนะครับระหว่างโมโนซังนะครับ โมโนซังนะครับตอนนี้ โมโตซังนะครับตอนนี้ตำแหน่งที่หนึ่งนี่เป็นเตโชดำเตโชดมนะครับ ไททันนะครับตามด้วยซินโจ แล้วก็น้องกายและตามมาด้วยน้องกัน สุภกิจแสงนิเกิดโมโตซังอยู่ไหนเอาใหม่โมโตซังบอกว่าต้องเอาใหม่แล้วนะครับ
โอ้โหหมายเลขห้าสุภกิจแสงนิเกิดจังหวัดจังหวัดระยอง
เอาใหม่โมโตซัง โอ้โหกิติพิษประวันลำนะครับมาดีนะครับตอนนี้เป็นแปดสิบห้าจุดสี่ ในรุ่นของโมโตซังนี่เป็นรุ่นหกห้านะครับ โอ้โหสุภกิจแสงนิเกิด หมายเลขสี่หกครับอยู่ตำแหน่งที่หกพงศนิกรเฉลิมสุริยชาติ ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ หมายเลขหกสิบห้าแล้วออกจากการแข่งขันไปแล้วนะครับเมสันสมิธนะครับมาเกิดเหตุนะครับเมสันสมิธออกจากการแข่งขันไปแล้วเรามาดูการแข่งขันครับหมายเลขเก้าสิบสองครับเป็นจุดมีแสนนึกเมื่อนำเป็นอันดับที่หนึ่งอันดับที่หมายเลขแปดสิบหกนภัสจาตูครับน้องสินโจ
ชลนันท์บัวบานศรีตั้งห้าอยู่อันดับที่สามอันดับที่สี่หมายเลขสิบเก้า ณัฐพลคำชู จากสยามสุโรสมบัติชลบุรีอันดับ ที่ห้าหมายเลขห้านะครับสุภกิจนี่เกิดแล้วน้องจอ
เอาเอาเอาตอนนี้หมายเลขห้ากับหมายเลขสิบเก้าครับณัฐพลคำชูกับสุภกิจแสงนิเกิดจากจังหวัดระยองเอาละโอ้ยโอ้ยโอ้โห โดดกันเต็มเต็ม โดดกันเต็มเต็มครับตอนนี้เตโชดมเริ่มจะน็อกรอบกำลังจะน็อกรอบหมายเลขเจ็ดสองเตชินกุ้งกระจรแล้วก็หมายเลขเก้าสิบเอ็ดนนทกรเกียรติเวชวรกุลแต่ว่าตอนนี้ระหว่างคู่ของ ตอนนี้ครับตำแหน่งที่สามโอ้โห ณัฐพลคำชูกับสุภกิจแสงนิเกิดครับหมายเลขห้า เอาละครับ
สุภกิจแสงนี่เกิด เอาณัฐพลครับจูครับน้องกันครับ
สยามเอนดูโรทัวร์นะครับ
ตามด้วยสุภกิจแสงนิเกิดหมายเลขห้า แล้วก็มาดูครับหมายเลขสิบหกครับไหวไหมมอเตอร์ไซค์ของเราพยายามอยู่นะครับน่าเห็นใจนะครับเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตเลยนะ
โอ้มาไอโน่
มาไทยก็
เดี๋ยวกลับด้วยนะอ่าวันธีรวิทย์รักขยันนะครับหมายเลขสิบสี่
โมโตสังนั้นก็ถือว่าอ่า เจ้าหมายเลขสิบหกนะครับ ถือว่าทำได้ดีทีเดียว
นักธนกรเฉลิมปิยชาตินะครับนักธนกรพงศ์ธนกรนะครับพงศ์ธนกรเฉลิมปิยชาติหมายเลขสี่สิบหกนะครับจากทีมเล็กชัยภูมิเอ็มซีทัตเตอร์อุดมชัยสองพันบอยมอเตอร์ไซค์ไอศครีมเนเน่ชัยภูมิอ้าวมีคนล้มอีกแล้วไอ้ล้มอ่ะ
ใครล้มอ่ะใครล้ม ฮะ
แปดสิบห้าหรอ
หมายเลขแปดสิบห้าหรือเปล่า
ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับดูกันไปก่อนครับถ้าพระจันทร์ตรงไม่ใช่หรอบ้าง ใช่เหรอ
โมโตซันก็ยังอยู่ เอาที่หนึ่งมาอยู่นะครับตอนนี้
เรามาดู
สำหรับ
มีมีในโรมีแสงนั้นอันดับที่หนึ่งอยู่แล้วเราลงอันดับที่สองนภัสจันโตยังอยู่เปล่า
ไททันยังอยู่ครับเก้าสาม หมายเลขสิบเก้า น้องชายหายไป โอ้ ชลนันท์บัวบานศรีหายไปครับ นั่นไง
ถ้าโทรนันบัวบานศรีผ่านไปอย่างนี้น้องอ่า มอเตอร์ซังก็ไปอยู่อันดับที่ห้าดิ
อ้ามแน่นอน
อ่าส้มหล่นมาอยู่ที่ นี่เลยมอเตอร์ซังนะครับ มา
อีกสองรอบ
ไหม อิทธิฤทธิ์ตรงลำดับ
เอาหมดสั่งแล้วที่ห้าแล้วลูกที่ห้าแล้ว
ลำดับ ที่ห้าแล้ว
ที่ห้าแล้ว
ยังมีถ้วยกลับไปฝากที่บ้านนี่
โมโตซัง โอ้ อีกอาทิตย์เขากันลำนะ โอเจเขาก็สนับสนุนด้วยนะตรงเนี้ย เอามาดูครับสำหรับตอนนี้สำหรับ หมายเลขแปดสิบหกชินโจนะครับและตำแหน่งที่สามหมายเลขสิบเก้า ณัฐพลคำชูและสุภกิจแสงนินเกิด หมายเลขห้านะครับตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่ห้า อ่าตำแหน่งที่ห้านะครับสุภกิจแสงนินเกิดจากจังหวัดระยองหมายเลขห้าครับสุภกิจแสงนินเกิด และก็ที่ห้าตำแหน่งที่หมายเลขสิบหกครับโมโตซัง น้องกายหายไปอ่ะ
ชลนันท์บัวบานศรีนั่นหายไปจาก
มอเตอร์ซังไวๆมอเตอร์ซังที่ห้าไว้ให้รีบหนีเร็วๆนี้
โรงเรียน ให้ไวๆนี่
ให้ไวๆนี้
เร็วๆนี่
มาตั้งใจมาจากภูเก็ตนี้นี่ไงเก้าห้า เก้าห้าเพิ่งโผล่มา ชลนันท์เพิ่งมา ตอนนี้ล็อกรอบแล้วสำหรับไททันนะครับ
ไอ้ตอนมันตีแล้วไอ้ตอน
ล็อกรอบหมายเลขสี่หกวชิรวิทย์ลำเสียนแล้วก็ เอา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 เกี่ยวเอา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 
อ๋อ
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 นี่ดูดูเด็กอ่า
อ๋อ
อ่าหัวจิตหัวใจของหมายเลขห้าครับโอ้โห
เออเอาสิเอาสิ
โอ้โหเดือดโอ้โหเดือด อ่าเกียรติเราได้
น้องกันนะครับ ณัฐพลคำจูกับสุภกิจแสงนินเกิดระหว่างที่สามกับที่สี่ผมบักลูกตีให้กับไททัน
เดชมิแสงแสงคอนเนคชั่นนะครับมอเตอร์เล็กไทยแลนด์
และ
นครสวรรค์
และก็ตามด้วย
วินาศ ไทย
ซินโจนภัสจาตู และตำแหน่งที่สามครับ
ตำแหน่งที่สาม อ่าหมายเลขสามนะครับหมายเลขสิบเก้ารัฐพลคำชู รัฐพลคำชูสยามเมโลสมบัติบัวและหมายเลขห้า อันดับสี่หมายเลขห้า สุภกิจแสงหนึ่งเกิดจากระยอง
และตำแหน่งที่ห้าที่ห้า
อันดับที่ห้า เนี่ย
ที่ห้า
หมายเลขสิบหกครับ
หมายเลขสิบหก
เปาลำจากจังหวัดภูเก็ต เฮ้
ก็ยังได้ถ้วยกลับบ้าน
เข้าแล้วนี้ เข้าแล้วนี่น่าเสียดายนะครับสำหรับหมายเลขเก้าวัดชนนันบัวบานศรีนะครับ เอารถมาสามรางวัลนะครับเอารถขึ้นมาสามรางวัลนะครับหนึ่งสองสามนะครับเตชะดมมีแสง
ด้วย
จริงจังมาก
ครับผม
คิวคิว
ถ้าพร้อมแล้วนะครับน้องๆและแข่งหายเหนื่อยแล้วดื่มน้ำเรียบร้อย นี่โจคำดุยโล
น้องกันน้องกันบอกว่าจับมือแล้วก็ดอก มาแล้วมอเตอร์ไซค์
ต้องรับรางวัลที่ห้านี้
ได้ที่ห้านี้ และที่สี่ครับ
สุภกิจแสงนินเกิดยังไม่รู้เลย เดี๋ยวลุงจะบอกอะไรให้ลูก
ตัวผมไม่นิดนะลูกนะ
ไปตัดให้อ่อนนิดนึงเนี่ยตรงนี้มีชื่อเท่าที่เห็นอันนี้น้องอะไรนี่ลูก
น้องต้า ต้าเบอร์ห้า
มาบ่อยๆนะลุงจะได้จำได้ ไม่รู้ว่าตรงไหนปุ๊บ memory คาดเคลื่อน
พี่ไก่พี่ไก่พี่ทองแดง
ของน้องเยาวชนทุกคนนะครับท่านนายกสมาคมสมาพันธ์กีฬา
แปดสิบห้าซีซีครับ
ประเทศไทยคุณธงชัยวงศ์สวนครับให้เกียรติมอบรางวัลให้กับเยาวชนของเราตำแหน่งที่ห้าเป็นของพิพิธปะวันรำวัชราวุฒิ แล้วก็น้องต้านะครับเป็นตำแหน่งที่สี่สุภกิจแสงนินเกิด
ต้าเบอร์ห้าครับจากระยองครับ
ขยับมาที่นี่เลยครับตำแหน่งที่สามแย่งกันน่าดูเลยนะครับสำหรับน้องกันครับ ในตำแหน่งที่สามนั่นคนทำดูสามโลสมบัติชวนชลบุรี และสุดยอดนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเหมือนเคยครับกับนภัสสารดงที่โลจากสมุทรปราการ และก็ยึดหัวแถวมาตลอดจะไม่ว่าจะเป็นล้อเล็กล้อโตนะฮะโอ้โหเรียกว่าเป็นมือเต็งมาตลอดสำหรับ ไทยรัฐเทศนมมีแสงครับ มีแสงรักชาติมือเหล็กไทยแล้วเรียบการไทยนครสวรรค์ครับใน
สุดยอดครับ
ตำแหน่งชนะเลิศเราติดต่อคุณพ่อของน้องไททันได้เขาเป็นผู้รับเหมาอยู่
ยืนหน่อย
และ